ต่อไปนะครับผู้ชมครับอีกหนึ่งความสะดวกนะครับที่ทางภาครัฐเขาได้อำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเพื่อที่จะเพิ่มความง่ายนะครับในการที่เราจะใช้ชีวิตในประจำวันของเรานั่นเองครับผู้ชมโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันนี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นยุคที่จะใช้กับโทรศัพท์มือถือนะครับซึ่งไปไหนมาไหนไปไหนมาไหนนะครับก็ทุกคนนะฮะโดยส่วนมากแล้วนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีโทรศัพท์มือถือใช้กันนะครับแล้วก็ในโทรศัพท์มือถือนี้ก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์มากมายเลยทีเดียวนะครับนอกจากที่จะโทรเข้าโทรออกแล้วเนี่ยนะครับยังใช้ประโยชน์ในด้านอื่นๆได้อีกด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็ล่าสุดนี้นะครับมีแอปใหม่ที่จะเพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยนั่นก็คือแอป Thai D นั่นเองครับผู้ชมครับแอปนี้เนี่ยนะครับ ชื่อเต็มของแอปนี้ก็คือ Thai Digital Identity นั่นเองครับผู้ชมครับซึ่งเป็นแอปพลิเคชันที่เพิ่มความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทยในกรณีที่เราจะ แสดงอัตลักษณ์ของตัวของเราเองหรือว่าแสดงบุคคลเราคือใครมาจากไหนนะครับซึ่งก่อนหน้านี้หรือว่าปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับเราก็มักจะใช้บัตรประจำตัวประชาชนเพื่อที่จะยืนยันว่าเราคือคนไทยเรามีสัญชาติไทยนะครับแต่นับตั้งแต่จากนี้เป็นต้นไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมได้โหลดแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้แล้วก็มีการกรอกรายละเอียดต่างๆเข้าไปในระบบนี้นะครับผู้ชมครับก็จะทำเพิ่มอาจจะทำให้เรานี้มีความสะดวกสบายมากมายในเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะโดยสารเครื่องบินนะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีนะครับว่าเมื่อเราจะโดยสารเครื่องบินเนี่ยเราจะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนบางคนเนี่ยลืมพกบัตรประชาชนหรือว่าลืมพาพาสปอร์ตไปนะครับก็ทำให้ไม่สามารถที่จะขึ้นหรือว่าโดยสารเครื่องบินได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมมีแอปพลิเคชันดังกล่าวนี้นะครับคุณผู้ชมแค่ยื่นนะครับเปิดแอปนี้แล้วก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้เห็นนะครับเพราะว่าในแอปในแอปนี้นะครับก็มีรายละเอียดเกี่ยวกับตัวของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้ชมครับแล้วก็ในกรณีที่เราจะสมัคร การการได้รับสิทธิ์ต่างๆของภาครัฐเนี่ยนะครับก็สามารถที่จะใช้แอปนี้ไปเช่นเดียวกันนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการที่จะลงทะเบียนด้วยตนเองเปรียบเทียบภาพใบหน้าเพื่อที่จะพิสูจน์และก็ยืนยันตัวตนทางดิจิทัลนะครับแล้วก็ในต่อไปนี้นะครับลำดับต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการจ่ายภาษีให้กับภาครัฐนะครับใครที่มีแอปนี้เนี่ยนะครับก็สามารถที่จะนำโทรศัพท์แล้วก็เปิดโทรศัพท์มือถือแล้วก็แสดงเปิดแอปพลิเคชันนี้ให้กับเจ้าหน้าที่ได้เห็นนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะดำเนินการตามความประสงค์ของเราได้ทันทีเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยครับผู้ชมครับเรายังสามารถที่จะตรวจสอบข้อมูลตนเองบนมือถือด้วยตัวของเราเองได้ด้วยเช่นกันนะครับผู้ชมแล้วก็ลำดับต่อไปนี้นะครับผู้ชมครับในเรื่องของงานทะเบียนต่างๆนะครับเราก็สามารถที่จะใช้แอปนี้ไปเช่นเดียวกัน